สวัสดีครับพบกับช่อง OK Man TNT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้หลังจากที่เราหายไปเป็น1อาทิตย์เลยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ว่างนะครับ ผมไปธุระนะ ไปธุระที่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่างนะครับ วันนี้เราก็มีคลิปรีวิวมาให้ดูอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น yamato นะครับ จากเรื่องสาวเรือรบนะ มาดูรอบกล่องกันเลย อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะ ก็นี่เลยนะ เรามาดูรอบกล่องกันเลย อันนี้ผมก็ได้มาจากเพจใน Facebook นะครับผมเป็นเพจไอซื้อขายแลกเปลี่ยนโมเดลนะ นี่ อันนี้ผมได้มาในราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับผม ดูข้างล่างก็เป็นนี่นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะ แต่ไม่มีโลโก้บันไดนะครับผมเพราะว่าบันไดยังไม่เข้ามาทำตลาดนะ อันนี้ก็จะเป็น figure ในปี 2019 นะครับผม ซึ่งผมเพิ่งตามเก็บนะ เราเปิดกล่องกันเลย อันนี้เป็นของมือสองนะครับผม ผมได้มาจากอีกพ่อค้าอีกคนหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นมือสองที่เขาแกะออกมาเช็คนะครับผม แล้วก็เก็บเข้ากล่องเลยนะ นี่ ในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆก็จะมีนี่นะครับ เป็นผ้านะ แล้วก็กระมังนะครับผม แล้วก็ไม้กวาดนะ แล้วก็ไม้ถูพื้นนะครับผม ในส่วนของอีกหนึ่งถุงนี้นะ ส่วนตัวโมเดลก็เขาก็จะตัดซีลออกมาแล้วนะครับผม ก็จะมีฐานแล้วก็ตัว figure นะ แล้วก็ผมนะครับแยกออกมา เรามาเปิดถุงกันเลย ก็ไม่ต้องตัดอะไรมากนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนของฐานนะ นี่ก็ตัว figure นะ แล้วก็ผม เดี๋ยวผมไปตัดถุงไอ้นี่ก่อนนะครับ ในส่วนของชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เรามาประกอบโมเดลกันเลย เริ่มจากเอานี่นะครับ ประกอบตรงขาอย่างนี้นะ นี่นะครับ มันจะมีรูให้ใส่นะครับผม ซึ่งรายละเอียดก็ดีเลยนะ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดนะครับผม แล้วก็นำผมมาต่อครับ ดูให้ดีว่ามันต่อตรงไหนนะ มันก็จะเป็นบอกนะครับผม นี่ต่อไปแบบนี้ เข้าแล้ว แล้วก็นำมาใส่กับฐาน ก็จะเป็นรูให้ใส่พอดีเป๊ะๆเลยนะ เสียบลงไปเลยไปลงละ ส่วนไปเรามาดูรายละเอียดของอุปกรณ์กันเลย นี่ก็จะเป็นกระมังนะ กระมังก็จะเป็นแบบนี้นะ คล้ายๆแบบมีรอยยุบนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้ ส่วนไม้กวาดก็นี่นะ เอาไว้ขัดในเรือนะครับผม นี่ สวยเลย ตรงนี้ก็จะเป็นยางนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผ้านะ ดู detail ครับ มีเป็นรอยแบบคล้ายๆรอยเย็บผ้าด้วยนะ งานดีนะครับผม แล้วก็เป็นไม้ถูพื้นขนาดเล็กนะ ก็ดีครับ เรามาดูรายละเอียด figure กันเลย เรามาดูรายละเอียดของ figure นะครับ รายละเอียดของ figure ก็ค่อนข้างทำออกมาดีนะ นี่เป็นลายตะเข็บผ้าเลยนะครับผมเนี่ย หน้าตาก็ทำออกมาได้เหมือนมากเลยนะ เรามาดูรอบตัวท่อนบนกันก่อนแล้วกัน นี่ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ มีการไฮไลท์สีผมด้วยนะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ก็ถือว่าสวยนะครับ เดี๋ยวนี้งานแท้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับ ผมก็เลือกเก็บทั้งงานแท้และงานจีนนะ งานไหนที่ผมพอใจซื้อผมก็จะซื้อนะครับผม เรามาดูส่วนข้างล่างแล้วกัน ข้างล่างก็จะเป็นใส่รองเท้านะครับ สีขาวเลย แล้วก็กางเกงสามส่วนหรือเปล่า ไม่รู้นะ ก็สีขาวเหมือนกันครับ ถือว่าสวยนะ มาดูรอบๆตัวกัน ซึ่งมันก็จะไม่ได้แบบรายละเอียดจัดเหมือนกับตัว figure พวก 4-5 พันอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่ก็สวยงามนะ ตามราคานะครับผม เป็นงานแท้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย เฮโย